นี้แล้วมันเป็นลักษณะเหมือนกับการมัดมือชกคนแก่ว่ายังไงไอเราเป็นเจ้าภาพก็พูดไม่ได้โดยความที่เป็นญาติต้องจ่ายต้องใส่ต้องตามนั้นให้เพื่อให้มันจบๆรู้ตัวอีกทีเป็นหนี้300,000หนี้ธกส.ก็ยังไม่ของพ่อที่เสียชีวิตไปยังไม่จ่ายเลยบ้านก็จะโดนยึดแต่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาบางที่บอกว่าให้ไปกู้ผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านเปิดให้กู้เองเลยเพื่อให้งานมันจบ ถึงขั้นแบบนี้ฮะที่มันมีมาอยู่ตอนนี้
แล้วมึงไปฟังเขาทำไมคำถาม ทำไมต้องไปฟังอีคนพวกนี้ไม่เข้าใจอยากใส่เท่าไหร่ใส่ ถ้าใส่น้อยไม่มาไม่ต้องให้มา ไม่จำเป็นต้องมีพระไม่จำเป็นต้องมีผู้ใหญ่มาเชิญชักผ้าบังสุกุลอะไรยัดเข้าเตามีคนเฉพาะคนในครอบครัวมึงพอแล้วไม่ต้องไปเชิญใครมาถ้าเชิญมาแล้วมึงต้องเสียตังค์มึงจะเชิญมาทำไมมึงเชิญมันมามึงต้องเชิญมาช่วยงานศพมึงสิคำว่าช่วยงานศพคือมันต้องเอาเงินมาให้มึงไม่ใช่มึงเอาเงินไปให้มันไม่งั้นจะเรียกว่ามาช่วยงานได้ยังไง มันมาช่วยมึงล่มจมละสิมันมาช่วยมึงลำบากลำบนละสิมาช่วยงานไหนซองผู้ใหญ่บ้านจะขึ้นทอดผ้าเอาซองมาเดี๋ยวกูใช้มึงขึ้นทอดผ้าไม่ใช่ให้กูจ่ายมึง มึงได้หน้าได้ตาได้ชื่อเสียงมึงจะต้องใส่ซองมึงเหรอสสคนไหนจะมามึงต้องมาฟรีมาเอาเงินมาให้กูด้วยไม่มาไม่เอาเงินมาให้กูมึงไม่ต้องมาทำไม ไม่ต้องมาวุ่นวาย แล้วใครเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ว่าพระตำแหน่งนี้ต้องได้เงินเดือนเท่านี้พระตำแหน่งนั้นต้องได้ซองเท่านี้ใครเป็นคนกำหนด อยากใส่ตามกำลังทรัพย์ของตน ถ้าเราไม่มีปัญญาใส่ไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปพาใครมาเท่านั้นแหละไม่ต้องเอาใครมาสวด ใส่100 เดียวก็ได้ลองดูสิกล้าด่าไหมยืนเท้าเอวเลย เอากูไปยืนด่าให้ก็ได้ใครสั่งให้เอามาใส่ซองรับเงินรับทองใครเป็นคนบัญญัติ พระเจ้าบัญญัติเหรอยืนถามเลย นี่มนต์มาให้เทศเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำถวายคิลานปัจจยเภสัชบริขารจบไม่เกี่ยวกับเงินทองอยากจะให้ให้ได้แต่ไม่ใช่มานั่งกำหนดไม่ใช่มานั่งกำหนดกฎเกณฑ์ว่าซองเท่านั้นซองเท่านี้ นี่สรุปว่ามันเป็นอาชีพมานั่งรับเงินรับทองเป็นอาชีพสวดศพเป็นอาชีพเหรอทุกวันนี้ การมานั่งสวดศพเนี่ยมันต้องสังเคราะห์ส่งเคราะห์อนุเคราะห์ด้วยความเมตตาสงสารต่อฆราวาสญาติโยม การสอนธรรมะนี้เป็นของฟรี การสอนธรรมะนี้พระองค์ทรงสอนแก่สัตว์โลกเพื่อให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายพ้นจากความทุกข์ แล้วเจ้าภาพกำลังนั่งร้องไห้อยู่ไม่ใช่ร้องไห้เพราะว่าเสียใจเพราะงานศพคนตายแต่ร้องไห้เพราะกูต้องใส่ซองศพเนี่ยใส่ซองถวายพระเจ้าคุณใบดีกาอะไรเนี่ยกูต้องใส่ซองสารพัดซองเนี่ย กูร้องไห้เพราะคนเนี้ยกูไม่มีปัญญาจะใส่กูเลยร้องไห้ไม่ใช่เพราะเศร้าที่กูเศร้าไม่ใช่เพราะคนตายแต่ที่กูเศร้าเพราะกูไม่มีเงินจ่าย เนี่ยความเศร้ามันเกิดตรงนี้ รู้ไหมว่าคนจัดงานศพทีหนึ่งมันร้อนใจขนาดไหนมันร้อนใจว่าข้าวจะเลี้ยงคนพอไหม มันร้อนใจว่าคนที่มาจะมากเกินกว่าที่เตรียมอาหารไว้ให้หรือเปล่ามันร้อนใจว่าใส่ซองเท่านี้ถ้าไม่พอพระจะด่ากูไหมพระจะเอากูไปนินทาลับหลังหรือเปล่าและอย่ามาพูดนะว่าไม่มีพระที่ไหนนินทามึงจะให้กูแหกไหมล่ะเดี๋ยวกูจะแหกให้ดูว่าที่ไหนบ้าง กูท้าเลยทุกที่มึงใส่ซองละ50 บาทมึงโดนด่าแน่กูรับประกันนะรับประกันเลยยังไงมึงก็โดนด่าไม่มีทางรอด เอาไหมล่ะกูท้าทุกงานศพมึงใส่ซองพระแค่50 บาทใส่ลงไปในซองขาวกูจะดูซิมึงไม่โดนด่าให้มันรู้ไป เห็นไหมมันมีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจมันมีแต่ความกังวลใจเพราะอะไรมันมีแต่การกำหนดกฎเกณฑ์ แล้วพระเนี่ยไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ควรไปด้วยความเมตตาสงสารถ้าเขาจะให้ก็ให้ตามเหตุตามปัจจัยรับไว้ด้วยเหตุปัจจัยแห่งความที่ฆราวาสญาติโยมเขามีจิตศรัทธาอยากถวายตามกำลังทรัพย์ที่มีของตน ตามกำลังทรัพย์ที่มีของตน ดังนั้นตัวเองมีน้อยก็ให้น้อยตัวเองมีมากก็ให้มากตัวเองมีพอดีก็ให้ตัวเองพอดีไม่มีไม่ต้องให้ก็ได้เพราะพระมีหน้าที่ส่งเคราะห์อนุเคราะห์ ในสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยพระอรหันต์มากมาย500รูปแรกเนี่ยกี่ร้อยรูปรู้จำไม่ได้แล้วแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าให้พระทั้งหมดที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยเดินออกทางไปเนี่ยอย่าไปซ้ำกันในที่เดียวกันถึง2คนให้ไป1ที่1คนเพื่อไปอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อสัตว์โลกให้ได้ยินหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์8โดยไม่ต้องหวังผลประโยชน์ต่อสิ่งใดเพราะนั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เดินทางไปมีใครมานั่งเก็บเอ้ยเดินตามไปทิศนี้พระพุทธเจ้าข้าพระองค์ขอเมตตาจ่ายค่าเดินทางให้กับข้าพระองค์ด้วยเถอะไม่มีเขาเดินเท้าเปล่าไม่มีก็ไม่ต้องใช้อะไร เดินค่าด้วยการบิณฑบาตขออาหาร ดังนั้นไม่มีความจำเป็นในการที่จะต้องไปจ่ายอะไรไปมาเรียกร้องค่ะนั่นมันทางโลกแล้วไม่ใช่ทางธรรมแล้ว ไอ้ทางที่มันมานั่งกำหนดกฎเกณฑ์ตามจำนวนซองนี่ไม่ใช่ทางโลกด้วยเขาเรียกว่าทางโลภ โลภมากอยากได้อยากมีอยากเป็นตามที่ตัวเองต้องการ มันจึงเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนแล้วมันก็จะมีพวกตัวดีปากดีปากแจ๋วปากหอยปากปูปากปลา ไม่ได้นะเธอต้องใส่ตามที่เขากำหนดไม่งั้นไม่ได้บุญไม่ได้นะจะต้องใส่ตามที่เขาแนะนำมาไม่งั้นเนี่ยมันจะดูเสียหน้านะ ทำไมกูต้องเสียหน้าในเมื่อกูสูญเสียคนที่ตายกูก็ทุกข์ใจมากพออยู่แล้วกูจะต้องมานั่งกังวลอะไรกับเรื่องเสียหน้าอีกกูไม่สนใจเรื่องเสียหน้ากูจะสนใจอยู่อย่างเดียวว่ากูต้องพิจารณาเห็นการตายนี้เป็นความเศร้าโศกเสียใจแต่กูต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าเขาตายจากกูไปแล้วแค่นี้กูเหนื่อยพอแล้วกูเสียจากคนตายไปแล้วกูจะต้องมาเสียหน้าอีกเหรอคำถาม ไร้สาระเพ้อเจ้ออย่าไปสนใจมันอยากใส่เท่าไหร่ใส่อยากทำอะไรทำ ถ้ามันไม่มาใครไม่มาพระไม่มาสวดให้ใครไม่มางานศพมึง มึงไม่ต้องให้มันมาเอาเฉพาะคนที่มาจบง่ายๆ
ครับอาจารย์เสริมให้หน่อยครับเส้นประเภทเส้นก๋วยเตี๋ยวมาม่าขนมจีนอะไรเป็นเส้นเป็นเส้นทั้งหมดนะฮะหรือแม้กระทั่งพวกที่อาหารหรือว่าผักพืชผักที่เกิดจากเครือ นะเช่นฟักแฟงแตงอะไรพวกนี้ที่เกิดเป็นเครือฮะเขาเข้าใจว่าถ้ามีอาหารประเภทนี้ในงานศพนะมันจะทำให้ตายกันเป็นทอดทอดเป็นเครือไม่จบไม่สิ้นเป็นเส้นเป็นสายยาวต่อไปความเชื่อแบบนี้มันถูกไหมฮะ
เพอเจอร์ บ้านอาจารย์ก็เลี้ยง เวลามีคนตายทำก๋วยจั๊บอย่างเงี้ย ทำเส้นยวนอย่างเงี้ยกูไม่เห็นมีใครตายตามมาเลย มันก็ตายตามเหตุตามปัจจัยมันเป็นโรคเป็นภัยเดี๋ยวมันก็ตาย ใครมันหนีความตายได้วะถามแค่เนี้ยถ้ามันตายกันเป็นทอดๆขนาดนี้อย่างนี้โคตรเหง้าสักราชกูตายจะแย่งสมบัติกันสักคนหนึ่งสมมติเจ้าสัวคนหนึ่งในประเทศตาย กูเป็นลูกคนจัดการมรดกกูไม่ต้องการมาแยกทรัพย์สินกูกูจะเลี้ยงขนมจีนเลยเอา แล้วกูจะให้พี่น้องกูโคตรเหง้าสักราชกูตายให้หมดกูจะได้รับผลมรดกคนเดียวลองดูซิมันเป็นไปได้ไหม สุดท้ายมันก็เป็นไปไม่ได้ไงมันวุ่นวายไปหมดอยากจะเลี้ยงอะไรเลี้ยงไปเถอะอยากจะกินอะไรอยากจะแดกอะไรก็ทำไปเลยตามเหตุตามปัจจัยทำไปเลยไม่มีอะไรมันไม่มีใครตายเราจำไว้เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหนึ่งเนี่ยนะมันจะกำหนดคนตายได้เหรอกูถามแค่เนี้ย เส้นขนมจีนเข่งหนึ่งมันจะกำหนดชีวิตความตายของคนได้เหรอสรุปมึงโง่หรือมึงฉลาด ที่มึงคิดว่าเส้นขนมจีนอะไรเส้นยาวๆของเป็นเครือเอามาจัดในงานศพเอามาเลี้ยงในงานศพแล้วจะมีคนตายตามไป ถ้าอย่างนั้นกูต้องการสาปแช่งโคตรเหง้าสักราชกูอยู่แล้วเบื่อหน่ายแล้วเกินกูอยากอยู่คนเดียวงั้นกูเลี้ยงขนมจีนทุกคนตายหมดไม่มีตำรวจคนไหนจับกูได้ด้วย ไม่มีทนายคนไหนสั่งฟ้องกูได้อัยการก็สั่งฟ้องกูไม่ได้เพราะมันจะหามูลเหตุจากการตายของคนมายังไงอ๋อ ถ้ากูโดนจับได้ก็จะมานั่งสารภาพอ๋อเลี้ยงขนมจีนคนในครอบครัวเลยตายหมดเลยตายตามกันเป็นเส้นเป็นยาว อย่างนั้นเหรอปัญญาอ่อนมึงว่าปัญญาอ่อนไหมล่ะไอ้ความเชื่อแบบนี้ทำไมมึงยังเชื่อกันอยู่ได้ไม่เข้าใจทำไมยังถึงมีเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนเกิดขึ้นกับคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนวะ หมามันยังเข้าใจด้วยซ้ำมันจะงานศพงานสิบงานมึงเทอะไรให้มันมันก็แดกหมดของเป็นเส้นถ้ามันกินได้อร่อยมันก็แดกกูไม่เห็นโคตรเหง้าสักหลาดหมามันจะตายทั้งตัวหมายังเต็มวัดเหมือนเดิมกูไม่เห็นจะเป็นอะไรแต่พอเวลาเป็นคนไม่ได้ห้ามจัดงานที่เป็นเส้นห้ามเอาของไปเลี้ยงที่เป็นเส้นมันจะตายยาวๆต่อๆกันจะตายต่อเนื่องปัญญาอ่อน นี่ไงจะไม่ให้กูด่าว่าปัญญาอ่อนเนี่ยก็มาปัญญาอ่อนจริงๆ ไอ้วัฒนธรรมประเพณีแบบเนี้ยควรล้มเลิกได้แล้วไอ้การเลี้ยงอะไรที่มันเป็นเส้นๆยาวๆแล้วบอกเลี้ยงไม่ได้ ก็กูพอใจในการจะเลี้ยงคนด้วยของแบบนี้งานอาจารย์เนี่ยเลี้ยงประจำกูก็ไม่เห็นมีใครตามตายกันตายตามกันไปก็ถึงเวลาในการตายมันก็ต้องตายมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมันจะห้ามความตายได้ยังไงแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี อะไรจะกันกรรมได้เส้นขนมจีนมึงก็กันไม่ได้ และเส้นขนมจีนมึงก็ทำให้ใครตายไม่ได้เหมือนกันยกเว้นมันพันคอมึงตายติดคอมึงตายน่ะตายแน่เป็นเส้น ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องไปเป็นเส้นอยู่ในงานศพก็ได้มึงนั่งอยู่บ้านแดกเส้นมันติดคอมึงก็ตายได้มันไม่ได้เกี่ยวกับงานศพทำได้เท่านั้นแหละ
ฟังทันนะฟังทันแล้วคิดไว้นะฮะทีนี้คำ